สุขสบายดีตอนสวยๆพ่อแม่พี่น้อง สบายดีอีกเทื่อนึง พอๆกับผู้ข้าคือเก่า พาเบิ่งกล้วยก่อน มื้อนี้มีแผนว่าสิไปบ้านเจ้อำมรากากี เพิ่นเชิญไปกินอันกระปุ้นเพิ่นเฮ็ดกระปุ้นเลี้ยงเพิ่นว่า มาเด้อเพิ่นว่ากันอยากตอนเที่ยงๆว่ะ อยู่งานกะอืดแนวกินพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อกินแต่ปิ้งไก่ ซื้อปิ้งไก่มากินนะนะ มื้อนี้ก็ตอนเช้าก็แกงเห็ดปวกเห็ดปวกที่ใส่ตู้เย็นไว้ปีกายนี้ ก็รสชาติมันก็จนว่าบ่มีเห็ดปวกใหม่ก็ยังบ่ได้กินน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นดอก กินแต่ตัวเก่าๆนี่ไปก่อน พาเบิ่งกล้วยพี่น้อง กล้วยหลังเฮือนนี่ออกสามสี่ หวีละ ปีนี้ก็บักใหญ่พี่น้องเอ้ย หาหวี สามีพอสิกินปลูกปลาไว้พอได้กินพี่น้องเอ้ยมันก็บ่ได้ต้องการปุ๋ยต้องการปุ๋ยหยังดอกเสียบไปแถวนี้มันก็เกิด ดอกกล้วยไม้ตัวนี้ก็ออกดอกแล้ว จักซื้อเพิ่นว่าแนวใดก็บ่ฮู้คือกัน แต่ก็ออกดอกสีม่วงงามตัวนี้มันออกแต่โดนแล้วดอกพญาอินทร์ ปลูกพอได้แยงพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวเฮ็ด พี่น้องเรากำลังสิไปหาเจ้อำมาลา มีอันคนมาหาบอีกได้มื้อนี้ เจซีคนงามเพิ่นมาแวะหาผู้ข้าบ่มีรถ อาศัยติดซอยหอยตามเพิ่นไป โดยแล้วพอกันที่บ้านเจ้อำมาลาเด้อ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดบ้านเจ้อำมรากากีแล้ว โอ้เฮ็ดหยังกินอึกกระทึกคึกโคมอยู่ เฮ็ดหยังกินเนาะ
สบายดี
สบายดีป้าลุง
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นสปเจอำมาลา
เห็นหนังกับ วาย
อ้าก็เป็นตาแซ่บแท้นี่นะ
วาย
น้ำไก่แม่นบ่
แม่นไก่
ไก่พี่น้องไก่บ้าน สีมือเจแลกับเจลุนมื้อนี้
แม่น
เจอำมาลาจักยังไปทางใดอยู่พี่น้อง หลานๆไปกระทากินอยู่ ครบทีมคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อือ
ตำใส่กันเลยบ่นี่นะ
อืมบ่ดี
อ๋อตำใส่กัน
แล้วก็ไปคั่ว
ตำแล้วก็ไปคั่วพี่น้องนำข้าวปุ้นแบบบ้านเฮา คั่วแล้วแล้วก็ต้มไหมบ่ ต้มน้ำทาพี่น้องเพิ่นตำแล้วเพิ่นก็จะ
อาคันซื้อน่ะสิซื้อเลขมา
คั่วคั่วแล้วก็ต้มลงนี่
มาในถ่ายคลิปนะบ่
แซ่บนัวพี่น้องเอ้ย เหยื่อข้าวปุ้นพี่น้องเหยื่อข้าวปุ้นเจแหลกกำลังซอย
กะหล่ำพี่น้องหัวละเศร้าบาท
กะหล่ำหัวละสามบาทเจอำมาลาว่า
บ่ได้หนี
กะหล่ำหัวหนึ่งนี่เลี้ยงคนได้ทั้งบ้านเพิ่นว่า
มันอึดมันอยากพี่น้องเอ้ยมันแหงมันแรง
อืม มันแห้งมันแรงช่วงนี้ฝนก็บ่ตกข้าวเจซีก็สิตายแล้ว
มันยิงเขียวได้หน่อย
เออ
มันกำลังยิงแขวออกมา มันก็แง่มออกมา มันก็หอกหาพ้นโอ้ยพ่อออกถ่วมบ่เห็นถ่วมบ่เห็นตก
มันบ่แม่นมันบ่ถ่วมอันนี้นะบ่ถ่วมบ่ถ่วมก็อย่าแม่มันว่าว่า
โอ้ยอยากกินน้ำนี่ก็ถ้ากินน้ำมันก็เสียว
เจอำมาลามาแล้วพี่น้อง
มิส อัมมาลาพี่ภาษาหน้าหัวคำส่งเขาประกบสวยและก็รวยมาก มีบ้านมีรถ มีคอนโด มีมีตุ๊กตาบราย
สุดท้ายไม่มีอะไรจะแดก
สุดท้ายก็ถือหัวปรีมาแข่งแยงแข่งแยงอันเดียวพี่น้อง
อืมแต่งตัวท่า แต่งตัวท่าผ้าท่าแดดท่าลมอะไรพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
นี่บอเอิญบ้านเอิญเมืองมานี่กินซ้ำนี่บอ
กินสมิตำหัว
หัวปีหัวเดียว
ตำหัวปีเส้นมดแดงนะพี่น้องแซ
แกง่ใส่ไก่กับ
บ
อืม
พ่อว่า
มื้อน่ะก็หมกกบใส่หัวปีสู่กินพี่น้องได้กบสามตัวไปสอนสี่น้อง
หกสิบหัวปีเนาะ
เออ
ก็อร่อย
โอ้ยคุ้มค่า
เคยปะ
บอบกไก่
มื้อนี้ส่วนมานั่นกินกับปุ้นนี่ในเนื่องในโอกาสหยังน้อ
เกือบหกหมื่นสับตะไคร้ใบมะกรูดใบมะเขียบ
ลบหน่อยเด้อลบหน่อยเด้อ
เอ้า
ลบอย่างนั่งหน่อยเด้อ
เลิศเลอเปอร์เซอร์พี่น้องเพิ่นฉลองอันหกหมื่น ซับสไครบ์เพิ่นของเจ้าบ่หรือว่าของบ่มี
ไอ้น้ำกันนั่นแหละอย่าไปแบ่งชนชั้นนั่นนี่นะ
เฮ้ยฮะ
เออโดยคิดว่าช่องเจ้าเอง
ฉันเป็นนางเอก
ช่องเพิ่นพี่น้องช่องเพิ่นปังแฮงอีหลีหกหมื่นซับแล้วช่องข่อยนี่หากันร้อยซับ <laughs> เขาซับจนมุน
ซับไปซับมากันเละ
เงยคือไปยักทันบ่
คือเฮาเนี่ย
เออเงยขึ้นก็บ่อยากทัน
มาเลยจ้ะพี่น้องมากินข้าวปุ้นน้ำกันนี่แหละเนี่ยของข้าวปุ้น
เนี่ย
ขนมจีนนั่นเองเจ้าค่ะ
เพื่อนสาวมึงว่าจังใดจังแหน่งจังแหน่งจังแหน่งเนี่ย
เนี่ยข้าวปุ้นพี่น้องมีผักหอมผักเสริมมีปีผักซีกระแซบกระดอนี่ก็คือข้าวปุ้น
งามไปกระพุ้นเรียแบบเส้นใหญ่คือมือแล้วมันเห็นแบบ
ซื้อมาแต่ไสนี่นะ
เส้นใสแจ๋ว
ข้าวปุ้นมาแต่
ของยายแบนบ้านสบู่ใส
ห้าโล
โอ้มา
พูดแล้วนะงามสี่มือนะยังงามเซย
มาแต่สบู่ใส่พุ่นเด้อพี่น้อง
บริมาใกล้
แบบละสิ้นเลยเด้
บ่ได้มาใกล้ๆได้มื้อนี้เจอำมาลาจัดเต็ม
เราเคยเห็นแบบละสิ้น คันยามหอดแล้วก็มี
บ่าวมีก็มา
ๆสบายดีพี่น้องพุ่นไปเบิ่งอันแม่ครัวอยู่ในครัวพุ่น
แม่ครัวก็อยู่ในครัวคลนอยู่ในพู้นมันฮ้อนเข้าใกล้เพิ่นบ่ได้มันฮ้อน
บ่ทนบ่ทนก็ฮ้อน
อืมบ่ทนคือเพิ่นแล้วแหละพี่น้อง
ขาดอันอันเหยื่อเอากลางแหลวางป่วยนะแล้วนั่งเลี้ยงยายทั้งคุณมา
น้ำข้าวปุ้นยั่วๆสูตรเจ๊อำมารา
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง
ตอนมันก็อ้าว
แซ่บแซ่บแซ่บ
น้ำยาไก่ป่า
อีได้มันจะกินลายแล้วมันสิลา
ลงมือเองเพิ่นว่า
มันน่ารักเลย
ไก่จักโตนี่เจ๊เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนี่
ไก่สองโต
ไก่สองโตพี่น้องแซ่บกระดอกกระเดีย
ตรงลงลูกหล่ะบ่ห่วงป้าถือน้ำป่ามันเห็นยังเนาะลูก
น้ำยาไก่บ้าน
น้ำยาไก่บ้าน
นี่แม่นความบักคำเนี่ย
ถือถ้วยถ่าอะไรทางนี้ก็
ตัวใส่ตัวบ่ใส่ เออ
ไปนั่งข้างเดียวกันยับมาทั้งพี่นั่งยาว
ไปเท้า
เรียนกันเล
ย าวยาวทำยาวเมยยาวทางง่ายมาทางนี้ลูกมาทางฟ้าเอ
ย มาเด้อแซ่บๆนำกัน
อ นั่นล่ะ
กินแล้วไปนอนยาว
พี่น้องกินอิ่มแล้วบัดนี้ แตกไปแตกมัน
เลยจะช่วยอิ่มนะจ้าพี่น้อง
ใจแม่เขา
นางน่ะก็อิ่มแล้วไปนอน
มานอนแผ่พระเศียรก่อนเจ้าค่ะ
แพ้หัว แพ้หัวละ
แผ่พระเศียรทั้งลูกก็อยากออกนะพระเศียรทั้งลูกอยากออก
แพ้หัว แพ้หัวทั้งลุม
<laughs> ทั้งลูกก็อยากแผ่ออกเด้อพี่น้อง เออ
อยากแผ่ออกมาน่ะ
มันอยากออกมาหายใจ
สะอาดไปใส่แล้วนี่นะ
อิ่มแล้วค่ะ กินกับบ่เบิร์ดเครื่องจับ
อิ่มบ่
กินไปกินมากก็อิ่มนะคนเฮาเนาะ
กินบ่หลายเจซีมันกินบ่หลายกินข้าวบ่ค่อยแซ่บเพิ่นว่าช่วงนี้
ปลาเขาปลาน้ำแล้ว
อันบ่แม่นลิ้นบ่ได้รับรสบ่ได้รับหยังแล้วบ่
ลิ้นบ่จังหับรถบ่เฮ้ยจังได
ปลาขาวปลาหนัก
เออ
โอ้จะ
บ่จัก
บ่
บอกปลา
ถ้วย
ยังได้
ได้
แต่ว่าประสาทผู้ดังนี่ยังได้กินอยู่โต๊ดบ่ได้กระเม็นอยู่ซะเด้อ
<laughs> แสดงว่ายังรอดจากโควิดอยู่
มันบ่ได้เปื้อนนี่เพียงมันอยากมาใส่
แต่ประสาทสัมผัสลิ้นนี่คือสีนั่นแหละ
ยังบ่ได้เปื้อนตัวนี้นะตัวนี้บ่ได้ตักบ่ทันได้ตักบ่แหละ
ข้าวปุ้นก็ยังเหลืออยู่สิไว้กินตอนบ่ายๆพี่น้อง ก็จะขอจบคลิปส่ำนี้เด้อ
ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแก้วประดิษฐ์ด้วยนะ
แม่นถ้วยบักจ้อยบ่ต้องมีช่อง
เออแม่นแล้วห้องบ่ทำ
คะ แล้วก็เจสีคน
บ่ได้ตักได้จุ
เนาะตอนนี้
โก้อาศัยกินน้ำอำมาลาผู้โง่เลยรวย
มื้อนี้
อ่ะโดย
ไปแล้วค่ะพี่
อาศัยอำมาลา
ไปแล้วพี่
น้อง
เลี้ยง
น้องสบายด
อาศัยอำมาลาเพิ่นนี่ละ
ี
อืม
แต่ว่าเจสีก็บ่กินหลายดอกกินกินบ่แซ่บ
โดย
นอนก็รับ